สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับมาพ้อกันกับสาวกาฬสินธุ์อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ค่ะสาวกาฬสินธุ์กะมีแนวมาให้พี่น้องมาสู่พี่น้องกินค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำสาวกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะว่าสาวกาฬสินธุ์มีหยังมาสู่พี่น้องกินค่ะมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะหอยแครงเนาะค่ะเนาะที่สาวกาฬสินธุ์ไปซื้อมามื้อวานนี่ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็ทำการลวกเนาะค่ะเนาะมาสู่พี่น้องกินค่ะแล้วก็น้ำจิ้มอ่านี่ค่ะน้ำจิ้มนะคะเนาะสาวกาฬสินธุ์ก็เฮ็ดเองค่ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะสาวกาฬสินธุ์ก็ใส่ทั้งพริกเขียวแล้วก็ อ่าพริกแดงเนาะค่ะเนาะผสมกันค่ะนี่ค่ะก็สิได้ประมาณนี้นะคะเนาะใส่ละอ่านี่ค่ะประมาณนี้เลยนะคะเนาะน้ำจิ้มหอยแครงเนาะค่ะ แล้วก็ผักค่ะพี่น้องค่ะนี่คือผักเคียงนะคะเนาะกับประมาณนี้ค่ะมื้อนี้ผักบ่ค่อยหลายพี่น้องค่ะก็มีอ่าพริก พริกหยวกค่ะพริกหวานเนาะแล้วก็ไอ้หัวนี่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้ว่าเพิ่นชื่อว่าหยังคือกันค่ะเนาะ อ่าแล้วก็แครอทค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็คะน้าค่ะก็ผักก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะชิมให้พี่น้องเบิ่งแค่ตัวสองตัวนะคะเนาะแล้วสาวกาฬสินธุ์ก็จะขอตัวไปกิน หอยแครงเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ นี่เป็นตากินมั้ยคะพี่น้องคะมาเด้อมากินนำสาวกาฬสินธุ์เด้อค่ะนี่เห็นบ่ มาค่ะ นี่หอยแครงเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะบ่ได้บ่ได้มากินให้พี่น้องบ่ได้มากินอ่างพี่น้องนะคะเด้อแค่สิให้เบิ่งค่ะว่า แค่ชิมให้เบิ่งแค่ตัวสองตัวค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยยังมีเลือดแดงๆอยู่เลยขออภัยเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดที่ว่า บ่กินที่ว่าอ่ามันเป็นเลือดๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่ อันบัดเลือดที่ว่าเป็นเลือดวัวนะคะเป็นเป็นลาบดิบจังซี่สาวกาฬสินธุ์แบบบ่กินแบบมีเลือดเด้พี่น้องค่ะกินก้อยบักนาวกินอยู่ค่ะแต่ว่าแบบมีเลือดบ่กินค่ะแต่หอยแครงอะบัดมักแบบแดงๆจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ น้ำจิ้มใส่ลงไปค่ะ หอยแครงยั่วๆจ้า อืม สุดยอดค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเอาหอยแครงมา ยั่วน้ำลายพี่น้องซื่อค่ะพี่น้องคะสาวกาฬสินธุ์ก็สิขอตัวไปกินหอยแครงกันเด้อค่ะเด้อจังมาพ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะพี่น้องคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยๆทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย